ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชน แปลง นางสิริพันธ์บุตรเขียว บ้านหนองบัวคำ หมู่ที่ แปด ตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ พื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาพัฒนาชุมชน จำนวน สาม ไร่ จัดทำโดย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริพันธ์บุตรเขียว เจ้าของแปลงโคกหนองนาบ้านหนองบัวคำหมู่ที่ แปด ตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งมีพื้นที่เข้าร่วมโครงการ สาม ไร่ ขอเชิญทุกท่านรับชมแปลงโคกหนองนาของเราได้เลยค่ะ
ด้านสถานที่ มีพื้นที่โคกที่มีการปลูกป่า สาม อย่าง ให้ประโยชน์ สี่ อย่าง ปลูกไม้ ห้า ระดับ และทำตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ โดยในพื้นที่มีการปลูก อาทิเช่น ไม้สูงมี พะยูง ยางนา ไม้แดง กันเกรา เต็งรัง สะแบง ไม้กอ พะยอม ไม้กลางมีมะม่วง ไม้ไผ่ ไม้เตี้ย มีพริก มะเขือ มะนาว ผักหวาน กะเพรา ไม้เลื้อยเรี่ยดิน มีฟักทอง แตงกวา ไม้หัวใต้ดิน เผือก มัน กอย ขิง ข่า มีพื้นที่หนองที่สามารถเก็บน้ำเพียงพอไว้ใช้ตลอดทั้งปี มีการเลี้ยงสัตว์น้ำ เช่น ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก มีคลองไส้ไก่ล้อมรอบ และหลุมขนมครกที่สมบูรณ์ ในพื้นที่นา มีการปลูกข้าว และมีการสร้างคันนาทองคำ มีการปลูกไม้ยืนต้น และพืชผักสวนครัว พื้นที่ครัวเรือนต้นแบบ มีความสามารถในการเสริมสร้างการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ และมีการนำความรู้ใหม่ เทคโนโลยีหรือนวัตกรรม เช่นเครื่องอัดฟาง เครื่องกำจัดวัชพืช การใช้พลังงานทดแทน มาใช้ในการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านวิทยากร มีครูพาทำหรือวิทยากรประจำฐานเรียนรู้ ที่มีองค์ความรู้ มีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ และจัดการเรียนรู้ได้อย่างเป็นระบบ พร้อมให้บริการอย่างมืออาชีพ เมื่อมีคณะศึกษาดูงานมาเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนา ได้มีการประสานเชิญวิทยากรที่มีความรู้มาประจำในแต่ละฐาน เพื่อให้ความรู้แก่ผู้เข้าเยี่ยมชมแปลง ด้านผลผลิตและผลิตภัณฑ์ มีผลผลิตที่เกิดจากแปลงพื้นที่ต้นแบบ ตามแนวทางการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อาทิเช่น พืชผักสวนครัว หน่อไม้แปรรูป กล้วยฉาบ ไข่ไก่
ขุดมันให้เหลือเหง้า เฮ็ดเถ้าให้จ่งไว้ ไม้แห้งจั่งเฮ็ดฟืน ความยั่งยืนสิตามมา ความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้ เพราะการลงมือทำ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ